หน่วยการเรียนรู้ที่ 14 เรื่องครอบครัวของฉัน ระดับชั้นอนุบาล 3
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูกล้วยไข่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยที่ 14 ครอบครัวของฉัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปกันเลยค่ะ เย้
ครอบครัว หมายถึง การอยู่ร่วมกันของกลุ่มบุคคลที่เป็นสมาชิกซึ่งมีความสัมพันธ์กันผูกพันกัน ครอบครัวประกอบไปด้วย พ่อ แม่ ลูก และญาติคนอื่นๆ
ญาติคนอื่นๆ มีดังต่อไปนี้ค่ะ พ่อของพ่อเรียกว่าปู่ แม่ของพ่อเรียกว่าย่า พ่อของแม่เรียกว่าตา แม่ของแม่เรียกว่ายาย พี่ชายของพ่อหรือแม่เรียกว่าลุง พี่สาวของพ่อหรือแม่เรียกว่าป้า น้องของแม่ผู้ชายหรือผู้หญิงเรียกว่าน้า น้องของพ่อผู้ชายหรือผู้หญิงเรียกว่าอา เรามีพี่ มีน้อง ลูกของลุง ป้า น้า อา เราเรียกว่า ลูกพี่ ลูกน้อง แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีใครกันบ้างเอ่ย แล้วมาบอกคุณครูด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะคะที่ตั้งใจฟังและรับชมคลิปวิดีโอ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ